ใช่ไหมเพลงเมื่อกี้ ระยะปลอดภัย
ครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงระยะปลอดภัยของคุณจอหรือเปล่า
อ่ะ อย่างที่สัญญากันไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมีเล่นเล่นเกมร่วมกันนะครับมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นของที่ระลึกจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะครับแล้วก็ของที่ระลึกเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นน้องๆนะครับใครอยากได้อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเรามีแจกทุกช่วงนะครับช่วงนี้เป็นช่วงแรกของเรานะครับเราจะมีเกมแล้วก็แจกเสื้อแบบนี้เรื่อยๆอันนี้เซ็นว่า จูบุแปลว่าอะไรอ่ะ
เออเป็นคำที่แม็กชอบใช้บ่อยๆครับ
จูบุ อ๋อต้องใช้คำว่าจูบุ
ใช่ครับเหมือนใช้ว่าแบบเหมือนเหมือนถามว่าเออทักทายอย่างเงี้ยครับ
แปลว่า จูบ ไม่น่าเมื่อเช้าพูดให้ครูฟังด้วยจูบุจูบุ ลายนะเนี่ย ลาย
คุณซอก็แหมหลังเวทีดีเรื่องอย่างงี้
อ่ะไหนดูของทีบ้าง
มีครับ
เขียนว่าหลินปิงทำไมอ่ะวาดด้วยเหรอ
วาดรูปวาดรูปเหรียญปิงให้
ไม่ใช่
นี่เธอวาดด้วยเหรอ
พอดีผมเป็นเอ่อเป็นชาวเชียงใหม่ไง ช่วงนี้หลินปิงกำลังฮิต
อ๋อ
แล้วก็มาถ่ายแทนช่องพวกเราด้วย
อ๋อ
เราก็เลยสนับสนุนน้องเขา
ใช่ เออตอนนี้เขามาเขาต้องมาดูน้องหลินปิงแทน
ปิง ปิงนี่เรตติ้งดีกว่าพวกเราอีกใช่ไหม
อ่ะเรามาร่วมกิจกรรมแรกกับเราเลยดีกว่าเกมแรกนะครับเราของ่ายๆเลยไม่ยากขอคนที่มีหมายเลขแปดและหมายเลขห้าในตัวนะครับขอแค่ฝั่งละสามท่านเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเอา หลักฐานให้สตาฟเราดูได้เลยขอคนที่มีเลขแปดแล้วก็เลขห้านะครับ
สามคนนะครับ
สามคนเท่านั้นแปดสามคนห้าสามคนจะบัตรประชาชนตั๋วหนังบัตรคอนเสิร์ตเอ่อตั๋วรถเมล์อะไรก็ได้ที่มีเลขแปดกับเลขห้าขึ้นมาเลยร่วมเล่นเกมกับเรารับเสื้อยืดจากน้องนะครับที่พร้อมลายเซ็นนะครับมาขึ้นมาเลยครับ
มาเลยครับ
ด้านนู้นเลยด้านนู้นด้านนู้นเลยครับให้สตาฟเราเช็คนิดนึงว่ามีเลขแปดกับเลขห้าจริงหรือเปล่า เลขอะไรเลขอะไร เลขห้าอ่ะเลขห้าอยู่ฝั่งนี้ฝั่งพี่ที เลขห้าอยู่ฝั่งพี่ที
สวัสดีครับ
เลขแปดหรือเลขห้าจ๊ะ เลขแปดอยู่ฝั่งพี่แม็กโอ้โห
ครับผม
หยิบแบงค์มาอย่างนี้มาล่ออีกแล้วเมื่อกี้เห็นพวงเยอะมากไม่เป็นไรใครที่เงินหมดนะจ๊ะเรามี exchange ด้านในนะจ๊ะสามารถแลกและทำพวงมาลัยใหม่ได้นะ ไม่ได้ต้องเลือกอย่าละอย่าโลภเราไม่สามารถได้ผู้ชายทีเดียวสองคนนะคะต้องทีละคน
เอาพี่จะเลือกใครครับเนี่ย
เลือกแปดหรือห้าเลือกห้าไปนู่นเลยไปเลยอ่าไม่ใช่ไปนู่นไปถึงออกไปข้างนอกเลยไปเลย รอเล่นได้ อ่ะสามคนครบยังครบสามคนยัง สามคนฝั่งนี้ครบสามคนหรือยังฝั่งนี้ขาดอีกหนึ่งคนเลขห้าเลขเลขแปด เลขแปดหรือเปล่าคะ เลขแปดถือกล้องมาด้วย อะไรคะ อ๋อเลขแปดเทียบเอากล้องมา อ่ะโอเคกิจกรรมของเราไม่ยากเลยนะคะเนื้อขึ้นมา อะไรถ่ายลงถ่ายรูปไม่ถ่ายเราบ้างเลย จริงๆไม่ชอบครู
สวัสดิการ
ครูไม่ชอบถ่ายรูปเลยนะ จริงๆเราไม่ได้ชอบถ่ายรูปเท่าไหร่ อ๋อไม่ได้ชอบถ่ายรูปเลย อ่ะมาเล่นเกมนะครับเกมเราไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวให้อ่ารวมตัวกันนิดนึงเอามารวมฝั่งกันนิดนึงอ่ารู้จักถามสอบถามชื่อกันนิดนึงชื่ออะไรคะ
อ่า
ชื่อป๋อมค่ะ
ป๋อมไอคนหนึ่งชื่ออะไรครับ จุ๋ม ปู อ่าโอเคฝั่งนี้บ้าง
ปุ้ยค่ะ
ปุ้ย ปูปุ๋ม ปุ้ยอ๋อไม่รู้จักละ ชื่ออะไรคะ เก๋อุ๊ยครูเก๋ สวัสดีค่ะมาด้วยก็ไม่บอก อ่าชื่ออะไรคะคุณน้อง แอร์อ่ะนะครับรู้จักกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ทั้งสองทีมแข่งกันกรี๊ด ทีมไหนเสียงดังชนะใจหนุ่มสองหนุ่มของเรารับไปเลยเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นโอเคป่ะนะอ่ะทีมพิธีกรี๊ดก่อน
ช่วยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้เหรอ
พี่ทีช่วยไม่ได้เลยถ้าทีกรี๊ดทีจะหลุดสาวนะลูกไม่ได้ลูกเออเดี๋ยวนิ้วก้งนิ้วก้อยออกไม่เอาไม่เอา เออ เพราะเห็นครูเห็นเห็นเห็นในบ้านมันนั่งส่องกระจกจีบอย่างเงี้ย ตลอดเวลา
โอ้ผมชอบผู้หญิง
อ่ะ อ่ะเริ่มทีมนี้ก่อนนะพร้อมนะสัญญาณพร้อมนะแข่งกันไม่ต้องโหหรอกเสียงต่ำก็กรี๊ดได้ มีกระซิบด้วยนะ อ่ะโอเคพร้อมนะทีมนี้นะหนึ่งสองสาม โอเคโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากเห็นผีเหรอคะ เห็นผีเหรอคะผีน่ากลัวมากเอาบีบแล้วใช่ไหมบีบแล้วใช่ไหมโอเคพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ อ่า อะไรนะอะไรนะ อ่ะคิดว่าครั้งสุดท้ายบนโลกนี้น้องแม็กบอกพร้อมหนึ่งสองสาม พอแล้ว ตายแล้ว
ผมเชื่อแล้วครับพี่ว่าเป็นการกินครั้งสุดท้ายบนโลกนี้
แน่ใจเหรอครับว่ากรีดเมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะกินไมโครโฟนวิเห็นตามไมโครโฟนอยากทำท่าเหมือนจะกินไมค์อยู่แล้วนะคะ น่ากลัวมากเมื่อกี้ที่ให้กรีดไปไม่มีอะไรนะคะพูดเล่น อ่ะเข้าเกม
ลุมเลย
เข้าเราฝึกไว้ฝึก project เสียงเผื่อปีหน้าที่เข้าไปบ้าน เอ เอฟ นะคะอ่ะเกมของเราจริงๆคือเราใช้ทายใจน้องของเราเดี๋ยวเราจะให้น้องทีและน้องแม็กนะครับเลือกตัวเลขหนึ่งถึงห้าหนึ่งตัวและให้ทำนิ้วสัญลักษณ์เช่นสมมติ